แล้วใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ออกห่างกันเลยออกห่างกันเลยดิออกห่างกันเลย
นี่ไงนี่ไงแบบ ทำงี้ เห็นหมีเห็นหมีเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูบ้างไหม
เราหน้า
เต็มหน้า
เป็นตาพี่สาวแล้ว
สามครั้ง
เจ้าของหมีอยู่
สามครั้งเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูบ้างไหม
กูเห็นแล้วพี่สาวว่ากูเห็นแล้ว
ไม่ไม่ไม่
กูเห็นอยู่คนเดียว
อันนี้มันแรงไปเอาเบาๆก็ได้เนอะเบาๆ
ไม่พอพอกูเห็นแล้ว
ไม่เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
เต็มหน้า singular
เห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูบ้างไหม
โอเคร้องร้องร้อง
อ่ะ
สามคนสามคน
ลองพร้อมกันลองพร้อมกัน
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมเริ่มใหม่
หนึ่งสองสาม
เอเนโอไมเอเนโอไม
หยุดหยุดหยุด